แกะหมากกระเจี๊ยบ ตากแห้งไว้ถ้าต้มกันเด้อพี่น้องบัดนี้ อยู่ไร่อยู่นาเทื่อบ่มีอาหารการกินเขาก็ต้ม ต้มกินพอมีแฮงจักหน่อยนี่ล่ะ หัวนี่เขาก็สิตากแห้งไว้ถ้าต้มยามแลง ยามนี้เขาก็สิต้มกินนำอยู่ก็ต้มเบิดหมากช่วงนี้มันบ่ทันได้ตากแห้ง ต้มน้ำกระเจี๊ยบก่อนบ่มีแนวกินเล่นๆ อู้ยหม้อข้อยคนละพี่น้อง ก็ต้มน้ำกระเจี๊ยบกินก่อน ข่อยมาไร่มานาบ่มีแนวกิน ต้มกินสิหวานหวานส้มๆมีแฮง โอ้ยรสชาติออกสีสวยแล้วพี่น้องน้ำกระเจี๊ยบข่อยพุ่นน่ะบาดนี้ ข่อยจะอ่านข่อยสิเอาน้ำตาลลงหวานหวานส้มๆแซ่บๆ อ่ะเปิด
ใส่น้ำตาลบ่
อืม
อ่าเท
เติมเกลือนัวๆจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ น้ำตาลละลายแล้วพี่น้องขอซิมกันเด้อน้ำกระเจี๊ยบข่อยน้ำตาลละลายแล้วแซ่บบ่ แซ่บแซ่บน้ำกระเจี๊ยบจังไหนสมาพอดีแซ่บแท้ ส้มกะส้มพอดี หวานกะหวานพอดี ปรุงก่อน ใส่แก้วนี้เนาะ
มันตัวใหม่กับ
แล้วแล้วพี่น้อง น้ำกระเจี๊ยบข่อยแบบงาม
ผมได้ได้เรื่อยๆแต่นี่
ข่อยมาตะเลี่ยงก็สิกินแล้วบ้านนี้ น้ำแข็งใส่สิเย็นเย็น กินอยู่ทงอยู่ไฮอยู่นานี่
สี่ สี่
แล้วแล้วพี่น้องน้ำกระเจี๊ยบหวานหวานเย็นเย็นไผสิกินน้ำข่อยกับมาเด้อบ้านนี้เด้อ เจ้าสิกินอยู่บ่พ่อท้าพ่อเจ้าสิกินกับมากิน หวานหวานเย็นเย็น เอาจะมาแซ่บแท้บาน บานพอดีสมพอดีน้ำ โอ้ยหวานเย็นพอดีพี่น้อง เขาก็สิเอาตัวข่อยแกะไว้นี่ไปตากแดดได้บานนี่ ตอนนี้ข่อยแกะตากแดดไว้ถ้ากินตอนแรงๆหาบ่แรงก็ข่อยอยากกินน้ำเย็นๆหวานๆมื้อนี้ข่อยก็ต้มกินมื้อนั่นล่ะมาเลี้ยงงัวนี่ เอาไปใส่แดดตากไว้กันเด้อพี่น้องบานนี้
ก้นมัน